ตนันประโยคาวจรทั้งหลายสำหรับวันนี้ก็มาพูดกันถึงลักษณะของสุภกรรมฐานเ <c oughs> มื่อวันก่อนได้นำเอาวิธีที่องค์สมเด็จพระวิชิตมานบรมศาสตร์สดงทรงทรมานพระซึ่งมีความรักในนางสิริมาเป็นเหตุ <c oughs> สมเด็จพระบรมมโลกไอเช่จะนม่หาทางแก้ความรักของพระรูปนั้นที่มีความรักในนานสิรีมาเอามาเป็นเครื่องแก้โดยนางสิรีมาก็ตายพอดีแล้วองค์สมเด็จพระจินสีก็พาพระไปดูไปดูศพนางสิรีมาเรื่องที่ผ่านมาแล้วเมวื่อวานนี้ <c oughs> สำหรับวันนี้ก็ไม่ขอพูดซ้ำฉะนั้นแนวปฏิบัติในการเจริญสุภกรรมฐานก็ขอทุกท่านจงยึดแนวนั้นเป็นสำคัญแต่ว่าสำหรับวันนี้ก็จะขอพูดในลักษณะข้อสุภกรรมฐานสิบอย่างเพื่อสุภกรรมฐานี่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงจัดไว้ในมหาใน มีสุติมักมีอยู่สิบอย่างด้วยกันที่พระพุทธโคสา,าจารย์ท่านรจนาไว้สำหรับพระพุทธโคสา,าจารย์เนี่ยผมยอมรับนับถือในท่านก็เชื่อว่าท่านเป็นพระอรหันต์ปริสัมมิทายานเรื่องพระอรหันต์ที่จะเขียนผิดนี่ผมว่าไม่มี <c oughs> แต่มีบางคนเขาบอกว่านี่เป็นเรื่องที่พระพุทธเจ้าไม่ได้เขียนไว้ เป็นพระอาหารเขียนไว้หรือว่าเป็นคนอื่นเขียนไว้ก็เป็นเรื่องของใครก็ช่างถ้าเขียนตามแนวที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนเป็นใช้ได้ <c oughs> ถ้าอธิบายราละเอียดอย่างนี้เจ่าศุขะมีู่สิบอย่างคือหนึ่งอุทุมาอาสุโอทุมาตะกะอาสุคือร่างกายของคน คนก็ดีใส่ก,ก็ดีที่ตายไปแล้วนับตั้งแต่วันตายไปเป็นต้นว่าตายไปแล้วถึงเป็นต้นไปมีร่างกายขึ้นบวมพองไปด้วยลมที่เรียกกันว่าผีตายขึ้นอืดน,นั่นเองนี่ลักษณะอย่างนี้ให้พิจารณาหาความจรงิงว่าศพประเภทนี้สภาพของร่างกายประเภทนี้มันสวยหรือไม่สวย นี่เรามาแก้สวยกันสองวินีระกะอสุขเป็นร่างกายที่มีสีเขียวสีแดงสีขาวคละและคนปนกันไปคือส่วนที่มีสีแดงในที่มีเนื้อมากๆในที่นนเนื้อมากที่นั้นมีสีแดงที่มีทีสีขาวก็เพราะในที่นั้นมีน้ำมาก มีน้ำเหลืองมากที่ไหนมีน้ำเหลืองน้ำหนองมากที่นั่นเป็นสีขาวที่มีสีเขียวก็เพราะว่ามีผ้าสีเขียวก็ปิดกุมไว้ไอ้สีผ้ามันตกที่ตรงน,นั้นมันจะมีสีเขียวท่านยังเรียกว่าวิณีละกะแปลว่ามีสีเขียวความจริงที่เขาผ้ากลมถ้าผ้าเขียวมันมากสีเขียวมันก็มาก เลยเป็นสีเขียวไปสามมีปุปกาศพเป็นซากศพที่มีน้ำเหลืองไหลอย,อยู่เป็นปกติเหลืองและน้ำเหลืองไหลซึมหรือไหลามากก็ตามบางคนไม่ซึมที่มันไหลมากวิธีพิจารณาศพนี่ท่านบอกว่าถ้าเราจะพิจารณาซากศพต้องรู้จักวิธียืน อย่ายืนใต้ลมมันเหม็นทนไม่ไหวจงยืนเหนือลมในยืนเหนือลมนะมันไม่เหม็นเรื่องการพิจารณาถ้าอย่าบอกว่ายืนใต้ลมมันเหม็นดีทนได้ก็นิมนต์ไม่ได้ว่าอะไรดีไม่ดีความเหม็นความสกปรกของซากศพมันเข้าไปซึมอยู่ในร่างกาย มันก็จะเกิดอาการอย่างใดอย่างหนึ่งให้เกิดเป็นโรคขึ้นมาได้ฉะนั้นองค์สมเด็จพระจอมไตรจจะได้ทรงแนะนํมว่าเวลายือนน่าจะยืนใต้ลมมันเหม็นจัดแล่วก็อย่ายืนเหนือลมเยะเกินไปยืนข้องขวางหน่อยหน่อยนะดีนิดนิดถ้ายืนเหนือลมเกินไปบางทีกลิ่นเหม็นมันหวนกลับมันได้เหมือนกันเอายืนข้องขวางนิดนิดหนึ่งชิ้นเฉียงส้นหน่อยหนึ่ง ที่สามที่เรียกว่าวิปุกกะอสุปเป็นซากศพที่มีน้ำเหลืองไหลตามปกตินี่ซ้้ากันไปเวลาฟังไปแล้วก็นึกตามไปด้วยที่ครับว่ามันสวยไหม,มร่างกายของคนที่มีสภาพแบบนี้เขาสิ่งนี้มันอยู่ข้างในฟังกันมาแล้วที่องค์สมเด็จพระจอมไตรทรงสอนในสมัยที่นาสิริมาตายเนี่ย ฟังกันแล้วก็วินิจฉัยไปด้วยนึกไปด้วย <c oughs> สี่ท่านเรียกว่าชินทะกาว่าวิชิตกะอสุขคือซรากศพที่มีร่างกายขาดเป็นท่อนเป็นตอนในถ้ำกลางพูดง่ายๆก็หมายว่ากายร่างกายมันขาดเป็นท่อนไปแล้วขายกลางสวยไหมสวยหรือไม่สวยห้าวิขา ตากาสุรร่างกายของซากศพที่ถูกสัตว์ยื้อแย่งกินกินนี่ก็ลองนึกถึงสภาพที่พูดมาเนี่ยนึกถึงสภาพไปตามนี้ถ้าเราไม่เห็นศพนึกถึงภาพศพว่าสภาพมันปรากฏอย่างนี้มันเป็นของน่ารักหรือเปล่าที่หกวิทิตากาสุบศพ เป็นซากศพที่ถูกทอดทิ้งไวจ้จนส่วนต่างๆก็จะกระจายมือไปทางแขนไปทางขาไปทางหัวไปทางกระจายไปแบบนี้สวยไหมสวยหรือไม่สวยเจ็ดหะตะกะหะตะวิกะขิตะกะอสุปยากจัง คือซากศพที่สับฟันที่ถูกสับฟันเป็นท่อนน้อยหรือท่อนใหญ่แปดลิฮตกะกัสุปคือซากศพที่เลือดไหลออกเป็นปกติเก้าโปลุวะกอสุปคือซากศพที่เต็มไปด้วยตัวหนอนคลักไอ้ตัวหนอนคลัก,กสิบอธิตกะสุป คือซ้ากศพที่มีแต่กระดูกนี่การพิจารณาอย่างนี้ให้พิจารณาเทียบกับกายของเราและก็กายของบุคคลอื่นที่เรารักที่เราเห็นเมื่อสวยก็มีความรู้สึกว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันมีอยู่ที่ไหนมันมีอยู่ในกายของเราหรือเปล่ากปกติมันก็มีอยู่ในกายของเรา ในเมื่อมันมีอยู่ในกายของเราอะไรมันจะดีบ้างมันก็ไม่มีอะไรจะดีก็หมดเรื่องกันไปวิธีพิจรารณาก็ดูตัวอย่างที่องค์สมเด็จตัวสัมมาสัมพุทธเจ้าสรงสอนผมจะไม่อธิบายอะไรมากแต่คือธิบายมันก็ซ้ำกันแต่คราวนี้เราก็มาพิจรารณากันนักปฏิบัตินักปฏิบัต,กบติก็ต้องปฏิบัติกันหลายๆแบบ ใช้ปัญญาด้วยช่วยกันคิดเพราะตามตำราท่านบอกว่าการเจริญสุภกรรมฐานนี้จิตจะเ,เข้าอย่างดีแค่ปฐมฌานหรือว่าอยู่ในวจาระฌานท่านว่าอย่างนั้นแต่ว่าสำหรับผมผมคิดว่าไม่คิดอะผมมั่นใจ ว่าสุภกรรมฐานนี่ทำเป็นชาญสีได้ทุกอย่างอย่างนี้ก็อยขอท่านที่เป็นนักปราชญ์ทั้งหลายจงอย่าคิดว่าผมเป็นพระาศาสดาสอนคนเสเองความจริงผมไม่ใช่พระพุทธเจ้าในเมื่อผมไม่ใช่พระพุทธเจ้าแล้ว เดี๋ยวท่านบอกว่าไม่ใช่พระพุทธเจ้าทำไมจะมัดัดแปลงว่าเป็นเป็นชาญสีได้มันทำได้พอร,รับเขาทำกันอย่างนี้คือหนึ่งการพิจารณาสุขตามแบบนี้เป็นอุปจารสมาธิแน่เพราะว่าจิตไม่ทรงตัวการพิจารณาให้มันสศร้าศพ มันไม่สวยมันไม่สะอาดตองนั้นตรงนี้ใช่รมคิดอย่างนี้เป็นอุปจารสมาธิถ้าเราจะทำให้เป็นฌานเขาทำกันแบบนี้จะภาพประสบข,ขึ้นมาแทนที่จะพิจรารณาเราก็ไม่พิจรารณาเสียไปเอาเป็นภาวนาแทนทำแบบกระสิน สมมติว่าภาพกระดูกมาปรากฏอธิกังปฏิโกลังหรืออธิอธิกาสุขแทนที่เราจะพิจารณาว่าอสุขนี่มันไม่สวยหรือว่าพิจารณามาแล้วในตอนตอน้นเห็นว่ามันไม่สวยสดงดงาม ในเมื่อมันไม่สวยไม่สดไม่งดมีงานพิจารณาไปพิจารณาไปไอ้ใจมันก็คิดว่าเออพิจารณานี่เหนื่อยจริงๆนะเอาตั้งอารมณ์ให้มันทรงตัวดีกว่านี่ความจริงเป็นการพิจารณาเป็นการดัดแปลงของนักปฏิบัติกรรมฐานรุ่นเก่าๆท่านทำกันได้ อย่างหลวงพ่อพริงวันมากอกท่านทำอสุภกรรมกรรมฐานทั้งหมดเป็นกับสินหมดได้เป็นชาญสี่หมดแล้วก็สามารถเจริมิตรรูปอสุภรรมารูปคลาได้แล้วมา,มาปรากฏชัดได้นี่ท่านเก่งมากนี่การปฏิบัตินี่มันอยู่ที่ปัญญาไม่ใช่ไ่วใช้แต่สัญญาจริงๆ ถ้าจะทำเป็นชายก็ตั้งกระโดกขึ้นแล้วตั้งศพอย่างใดอย่างหนึ่งขึ้นมาเป็นภาพแทนที่เราจะพิจารณาหรือว่าพิจารณาไปแล้วหยุดพิจารณาเสียมาตั้งกฎภาวนากนเลยจับภาพไว้เฉยๆแล้วก็ภาวนาย่งกระดูกก็พิจารณาว่าอธิกังปฏิคุลังยังข้อที่เก้าก็พิจารณาว่าปูรูกวก่ากะ ปุรุวกังอธิคุลปฏิคุลหลังยานี้เป็นต้นใช้คำภาวนาแทนจิตก็จะทรงตัวเมื่อจิตทรงตัวจิตเห็นภาพศพนั้นเป็นปกติสามารถจะคุมภาพศพนั้นได้ตลอดเวลานั่งอยู่ยืนอยู่เดินอยู่นอนอยู่กินอยู่ทำอะไรอยู่นึกถึงภาพศพนั้นได้เป็นปกติอันนี้เรียกว่าอุกหาจนิมิต <c oughs> เป็นต้นเบื้องต้นเดียเข้าถึงปฐมฌานอุกาสนิมิตนี่เขาเรียกว่าอุปจาระฌานพอจิตเข้าถึงอุกาสนิมิตแล้วตอนนี้ทำยังไงก็พิจารณาภาพน้นไปเพ่งภาพน้นไปภาวนาไปจิตใจขึ้นเป็นปฐมฌานพอจิตใจขึ้นเป็นปฐมฌานภาพนั้นเรื่องกลายสภาพ แทนที่เป็นซากศพส,สีเดิมเปลี่ยนสีใหม่กลายเป็นสีขาวขาวแล้วเป็นร่กายพลกบังคับไปสูงได้ใหญ่ได้ต่ำได้เล็กได้ยังไงก็ได้เหมือนกับที่ทำกับศแล้วต่อไปไม่จิตตั้งมั่นกินจนกระทั่งอารมณ์ของเราร่างกายไม่ปรากฏลมหายใจเข,เข้าออกจิตทรงตัวเป็นเอกาตารมกับมเมขาลม เพียงเท่านี้ปรากฏว่าภาพภาวะจิตของเราก็เข้าถึงฌานสี่นี่ถ้าหากว่าเรามีวิธีปฏิบัติใช้วิธีฉลาดชนหน่อยทำจิตให้เข้าถึงฌานสี่แล้วก็ถอยหลังอารมณ์จิตนี้ลงมาจูสูอุปจาระสมาธิอารมณ์จิตมันก็ตั้งมัน่น แล้วก็พิจารณาในอสมกรรมฐานแต่และจุดตามที่เราต้องการตามที่เราต้องการความเข้มแข็งของจิตมันก็เกิดขึ้น่อจิตมีความเข้มแข็งปัญญามันก็เกิดปัญญาที่เกิดจริงๆมันมีความเหล็บลมันมันมีความแหลมคมมากเมื่อความแหลมคมเคยเกิดขึ้นอาสุปสัญญาก็เกิด คำว่าสุปสัญญาาเกิดก็หมายความไม่เกิดขึ้นเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกมันสกปรกไปหมดไม่เฉพาะคนเห็นคนแต่งตัวสวยเท่าไรสกปรกหนักมากเท่านั้นเพื่อแทนจะคิดว่านี่ร่างกายเ็าสกปรกแล้วกลับไปมองเห็นใจเขาสกปรกด้วยทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าใจของเขายัางหนักไปเดิมหน่ายของกามกิเลสกามกิเลศ เรียกว่ากิเลสกรรม <c oughs> คนที่แต่งตัวสวยจัดกิเลสกรรมหนักจัดคล้ากับการแต่งตัวสวยจัดนะมันเป็นสภาพดึงดูดใจของคนตรงกันข้ามให้เข้ามาสนใจในร่างกายของตัวการที่ต้องการในคำว่า,าสนใจในร่างกายของตัวก็เพราะอำนาจของกามเป็นสำคัญ มีความคล่ายในกลามเป็นอารมณ์ในเมื่อเขาผู้นั้นเป็นผู้มีความคล่ายในกลามเป็นอารมณ์แล้วชาเขาจะเป็นยังไงใจเขาดีไหมก็มีความคล้ายใจมันก็สปกปรกคือกิเลสมันเข้าไปพอกใจที่ว่าใจสปกปรกเพราใจมันพอใจในความสปกปรก าร่างกายของคนร่างกายของสัตว์มันสปกปรกแต่ยังเอาใจเข้าไปดึงกายที่สกปรกเข้ามาเพื่อปรารถนาในการประคับประคองในการอยากจะอยู่ร่วมกันนี่เราแทนที่เราจะเห็นกายเขาสกปรกอย่างเดียวเราก็เห็นใจเขาสกปรกด้วยเมื่อเห็นกายสปกปรกแล้วเห็นใจสปกปรกความสุขิสเอียนนิพิทายานมันก็เกิด <c oughs> เกิดยังไงว่าเบื่อจริงๆว่าคนนี้ช่างโง่จริงๆไปพอใจในสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ไม่ไปพอใจในสิ่งที่มันเป็นโทษในเมื่อเขาพอใจในสิ่งที่เป็นโทษแล้วประโยชน์อะไรที่เราจะเข้าไปคบหาสมาคมคนที่พอใจในสิ่งที่เป็นโทษคือสิ่งที่เป็นอนิจจังหาความเที่ยงไม่ได้ ทุกครั้งมันไม่มีการทรงตัวอนัตตามีการสลายตัวไปนในที่สุดสิ่งที่สกปรกเห็นว่าเป็นของสะอาดคนประเภทนี้ไม่ใช่คนดีเราไม่ใช่คนดีเป็นคนอะไรเป็นคนง่อยเลไม่ไม่ใช่ง่อยเขาบอกว่าเป็นคนบ้าบ้าในรูปหลงในรูปในรูปที่มันไม่สะอาดเห็นว่าสะอาด ในรูปิมของสกปรกเห็นว่าเป็นของเสะอาดในรูปในของนี่ว่าไม่เที่ยงเห็นว่าไม่เที่ยมไอ้รูปตัวนี้มันไม่มีการทรงตัวแท้จิตไปก่อนก็เป็นทุกข์นี่ถ้ารมจิตเราของเราเข้าถึงฌานสี่มีหลายท่านดียกันเย็นเลินอธิกังปฏิบูลังเห็นคนเดินไปเดินมาเป็นซาเป็นกระดูกไปหมดนี่มติตาติใจแบบนี้ จถามว่าพิจารณาคนอืดอืดเน่าพองก็เหมือนกันเห็นก็นแล้วมีสภาพเปอย่างนั้นอารมณ์มันติดใจอยู่อย่างนี้แล้วภาพจิตภาพนี้ไม่เกิดขึ้นเป็นอารมณ์แล้วความรักมันจะมีตรงไหนความพอใจมันจะมีตรงไหนเมื่อเกิดแต่ความรังเกียจนิ้ิีทาย,ยาณแปลว่ความเมืินหน่ายมันรังเกียต ว่าตัวรังเกียจเกิดขึ้นแล้วก็หาจุดธรรมดาต่อไปถ้าถึงชาญนสี่แล้วไม่เป็นของง่ายไ,ไม่มีอะไรยากผมพูดอย่างนี้ผมไม่กลัวใครใครก็จะหาว่าผมเป็นพระพุทธเจ้าซะเองนี่ผมไม่ได้เป็นพระพุทธเจ้าผมไม่ได้ตัดสิรู้เองแต่อาจารย์ท่านที่ทํากันได้มาท่านสอนกันมาแบบนี้ ถ้าสอนมาแบบนี้ผมไม่ใช่รับคําสอนแล้วก็เอามาสอนท่านไม่ใช่อย่างนั้นผมไม่มีนิสัยอย่างนั้นนิสัยของผมเป็นคนอยากรู้อยากเห็นเป็นคนสนในสมัยเด็กๆก,ก็หาเป็นคนทะลึง่งไม่ใช่สนหรอกหีบห่อของเขามีอยู่ภายในถ้าแก้วมาดูไม่ได้ผมไม่สบายใจตอนนี้ในเมื่อเวลาครูบายจะสอนผม เมื่อท่านสอนแบบนี้ตำราเขียนไว้แบบนั้นผมก็ลองทำบ้างอย่าลืมนะผมพูดว่าลองทำบ้างในกรรมฐานสี่สิบผมลองหมดในมหาปฏิปทานสูตรผมก็ลองหมดอย่าลืมว่าผมบอกว่าผมลองลองพอเห็นลองพอรู้ไม่อย่างนั้นเราก็ไปนั่งเถียงเขาสิ ว่าทำราเขียนแบบนี้นี่อาจารย์สอนแบบนั้นอาจารย์ของเราน่าโกรจะผิดแต่เราก็ลืมคิดไปว่าความฉลาดของท่านมีอยู่เพราะว่าองค์สมเด็จพระบรมครูจริงๆก็ไม่เคยจำกัดไว้ตรงไหนนี่ถ้าเราใช้อารมณ์คิดถูกจิตจะเข้าถึงปฐมฌานมันก็ยังไม่ได้เลย <c oughs> ใช้อารมณ์คิดอย่างเดียวก็แค่วปจารชานถ้าใช้อารมณ์เพ่งที่ภาวนาแบบนั้นจิตจับภาพเป็นเพ่งเพื่อก็เป็นแบบกระสินไปอย่างนี้จะเข้าถึงชานมันก็เป็นของไม่หนักเพราะมันเป็นทางของชานแล้วก็มีบางอาจจะมีบางท่านบอกถ้าเล่นชานเป็นหลงชานแล้วว่ายังไงก็ต้องตอบว่าก็ตามใจนะสิ อยกจะหลงก็เชิญหลงไปไม่ได้สอนให้หลงเพราะด้วยว่ากำลังจิตถ้าเข้าถึงฌานสมาบัติกำลังจิตมีความเข้มแข็งในเมื่อกำลังจิตของเรามีความเข้มแข็งดีปัญญามันก็เกิดได้บอกแล้วว่าฌานสี่มีปัญญาเฉียบแหลมสามารถจะตัดกิเลตให้เป็นสมุทเทตระหันได้ง่าย ความจริงกำลังขอาพรศนสดาตุสิกิทาคานี่เราใช้กันแท้แค่ชาญหนึ่งและชามสองก็ได้ถ้าจะถึงอนาคามีก็ต้องเป็นชานสี่ในการเจริญสุปสัญญานี่ก็เป็นทางเข้าสู่ความเป็นพระอนาคามี ในเมื่อเราจะเข้าสู่เป็นพระนาคามีได้ก็ต้องอาศัยฌานสี่เป็นสําคัญเพราะแปรที่จิต <c oughs> ถึงแม้ว่าจะเป็นสุขวิปัสสโกก็ต้องเข้าถึงฌานสี่ถ้าเข้าไม่ถึงฌานสี่จิตมันก็ไม่สามารถจะตัดไอ้กามฉันทะตัวนี้ได้เพราะความเข้มแข็งมันไม่พอดังนั้นเมื่อเราจะเราจะเินในอสุภกรรมฐานเราก็จะรอทําไม เมื่อจับแปลสัพสัญญาคือมีความรู้ว่าเป็นของมะสะอาดก็จับอารมณ์ให้เป็นชานไปเส่เลยลองดูกันนะผมรับรองผลแต่ว่ารับรองแต่เฉพาะถ้าคนที่เอาจริงเท่านั้นทนคนที่ไม่มีใจจริงแล้วก็ไม่มีอะไรเป็นผลมันต้องจริงต้องกลา้าต้องไม่กลัวตาย ต้องคิดไว้เสมอว่าถ้าเราอย่าตายข้อใสในการในขณะที่เราสร้างความดีผลนี่ยพึงได้ในเวลาที่เราตายนี้อย่างเลวที่สุดเราก็เป็นเทวดาถ้าไม่มเน้นเพราะันถ้าจิตเป็นฌานเราก็เป็นพรหมถ้ามีกำลังเหนือไปจากนั้นเราก็ไปพนิพพานโดยเฉพาะอย่างยิ่งอาสุป,ปรกรรมฐาน พิจารณาตามแนวที่องค์สมเด็จพระพิชิตามารสอนคราวที่นาชิมาตายก็อยู่กันไม่ไกลคัดเศษหน้าเหน่งเท่านั้นเองท่านก็แปลอรหันกันได้แล้วก็ไม่เป็นอาหารหันองค์เดียวแต่โดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งผมสนใจพระองค์นั้นคิดว่าพระองค์อื่นก็ดีชาวบ,บ้านก็ดี ที่เขาคิดว่าต้องการนางสิริมาเป็นคู่ครองนะคงจะหายากคนที่ยืนมุงในที่นั้น <c oughs> เพราะว่าเขารู้ว่าหญิงคนนี้เป็นโสเภณีคำว่าโสเภณีแปลว่าหญิงงามเมืองแต่ผมขอแปลใหม่โสเภณีแปลว่ามีสามีไม่จำกัดอย่างนี้ดีไหมดีหรือไม่ดีก็ช่าง ค่อยคำของผมท่านจงอย่าจําไปใช้คนอื่นคนนักผมชอบแปลอะไรอะไรให้มันเข้าใจง่าย,ายๆเฉยเฉยแต่ถ้าความหมายแล้วเป็นอย่างนั้นถ้าตามศัพท์ท่านแปลว่าหญิงผู้ยังพนาครให้งามหรือว่าแปลโดยอัดก็แปลว่าหญิงงามเมืองหญิงที่ทําเมืองให้งามนั่นเอง ตอนนี้ผมก็แปลของผมสมัยว่าโสเพณีเป็นหญิงที่มีสามีไม่จํากัดคนที่มีสามีไม่จํากัดเนี่ยใครพยาออยากเอาไปเป็นพัญญาเขาบ้างไม่มีจะมีก็น้อยเต็มทีแต่ก็ว่าไม่ได้แต่ได้ว่าสําหรับพาะอ์นั้นท่านตั้งจิตตั้งตั้งใจจริงๆท่านรักเสียจริงๆแต่ว่าพอไม่เห็นยอดหญิงสิริมาของท่าน มีความเน่าอย่างนั้นความรักก็สลายตัวเห็นเป็นสภาพที่น่าเกลียดน่ากลัวไม่น่าประคับประคองผมเข้าใจว่าเวลานั้นแม้แต่อมองท่านก็มองไม่เต็มตาไม่เหมือนยามที่เรารักมีความปรารถนาตามันโตวเวลามองกัน <c oughs> แล้วพระทวาโอกาสที่ท่านมองขนาะนั้นเห็นเนี่ยต้องตาเล็ก พรมันเน่าแบบนั้นนี่กลิ่นเหม็นโชว์แบบนั้นไม่ไหวแล้วนี่แนวที่องค์สมเด็จพระไวที่แก้วทรงสอนแบบนี้ต้องจำจำไว้คิดอย่างนี้พอท่านพิจารณาไปองค์สมเด็จไปจอมใยก็บอบกว่านอกจากเน่าและวร่างกายมันเป็นอันนี้จังนะเป็นของไม่เกี่ยง มันเป็นทุกข์แต่เราไปยึดถือมันมันเป็นอนัตตานะมันจะลายตัวไปในที่สุดเราบังคับมันไม่ได้เธอทั้งหลายจงหย่อย่าสนใจในร่างกายของตนเองอย่าสนใจในร่างกายของบุคคลอื่นและอย่าสนใจในทุกสิ่งทุกอย่างในโลกทั้งหมดนี่เป็นท้อยคำที่อมสมเด็จพระบรมสุคตสอนไว้ในมหาสติปัฏฐานสูตร เพียงเท่านี้ท่านได้ก็ได้สมเด็จอนาตผลอาสุภกรรมาฐานไม่ใช่ทําให้เป็นแค่พระอ,อนาคามีพิจเจรณาอย่างเดียวเพียงเท่านี้ก็เป็นอรหันต์ได้ก็เป็นกันได้แล้วนี่วันนั้นเขาเป็นกันตั้งเยอะแยะวันที่พระพุทธเจ้าไปดูนางสีมาทักว่าเราไม่ประมาทยึดคําสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบรมมโลกรนาดไว้เราก็ได้เช่น,นั้นเหมือนกัน สำหรับวันนี้พบรรดาพระโยคาวาจรทุกท่านดูมั้ว่าผมพูดจะพูดเร็วไปเท่าของมากถ้าฟังไม่ทนไหนก็ย้อนไปย้อนมาก,ก็แล้วกันพัะเศษมีอยู่ขอบรรดาสาวกพองสมเด็จพระบรมครูจงบรรู้เข้าถึงมรรคผลตามที่ตนตาสนาทุกท่านสวัสดี